สวัสดีค่ะ อ้อมที่ดินออนไลน์ค่ะ วันนี้อ้อมจะพามาชมที่ดินทำเลดี ติดลำห้วย เหมาะสำหรับทำเกษตรเล็กๆกันนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ ขนาดเนื้อที่ 3 ไร่ ราคาขายไร่ละ 500,000 บาท ที่ดินนะคะเป็นโฉนดครุฑแดง นส4จ ส่วนระบบสาธารณูปโภคนะคะ น้ำไฟมีพร้อมค่ะ ที่ดินนะคะติดถนนสาธารณประโยชน์หินคลุกทั้งสองด้านเลย ส่วนด้านหลังของแปลงที่ดินนะคะ จะติดลำห้วยค่ะ ยาวไปตลอดทั้งแปลงเลยนะคะ เรามาดูบรรยากาศโดยรอบของแปลงที่ดินกันค่ะ ที่ดินนะคะมองเห็นวิวเขาค่ะ วิวเขาอยู่ใกล้ๆเราเลยค่ะ และก็มีเพื่อนบ้านนะคะ มาทำบ้านพักต่างอากาศ อยู่ใกล้ๆของแปลงที่ดินเราเลยค่ะ ส่วนภายในแปลงที่ดินนะคะ ทางเจ้าของได้มีการปลูกต้นไม้ต้นกล้วยอยู่ในแปลงที่ดินนะคะ แปลงที่ดินนะคะเหมาะสำหรับทำเกษตรเล็กๆทำสวน เพราะมีแหล่งน้ำอยู่ในแปลงที่ดินและติดลำห้วยเลยนะคะ ส่วนการเดินทางมายังที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ ห่างจากวัดเขาปิ่นทองเพียงแค่ 140 เมตร ห่างจากถนนเส้นหลัก 4036 เพียงแค่ 250 เมตรค่ะ จากแยกถ้ำเขาบินนะคะ ห่างเพียง 7.3 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากอำเภอเมืองนะคะ 25 กิโลเมตร และห่างจากกทมเพียง 99 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถาม หรือนัดดูที่ดินได้ที่ 084-526-9981 หรือแอดไลน์มาได้ที่ @sgr4126x ค่ะ ทางที่ดินออนไลน์พร้อมให้คำปรึกษาและจัดหาที่ดินโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับที่ดินออนไลน์กันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ